สิบกระทะแล้ว
ครับผม
สิบกระทะนะจ๊ะ นี่เทไข่ลงไป
ใส่ไข่สิบใบ
ใส่เต้าหู้ลงไป หอมซอย ใส่ไชโป๊ กุ้งแห้ง อย่างละกระบวย ใส่ลงไป อันนี้เป็นเส้นเขาเรียกเส้นจันทร์เนาะ
ผัดไทยสูตรโบราณเลยนะคะ เส้นเหนียวนุ่มเลยค่ะ